มันทุกวันนี้มัน ล้อมรั้วไป
น่าจะตรงนี้เนาะ10 โมง หรือข้างนอกนู้น
นี่ตรงเนี้ยตรงเก้าอี้นั่นน่ะ
อ๋อตรงนู้นนะข้างนอกนู้นนะฮะ
ประตู มันมาทางนี้แหละประตูเดียวแหละเนี่ย
อ๋อแต่เราไปนั่งตรงนี้
นั่งแถวนี้แหละที่เหมาะ อะไรที่เหมาะก็เลยหาที่เหมาะดู ทุกวันนี้มันไม่ให้นั่งบน
แต่ก่อนผมต้องเข้าไปนั่งที่เขาบอกไม่ให้นั่ง
ใช่
เข้าไปนั่ง
จังเลย
มันกลัวว่าพวกเด็กๆมันเข้ามาเล่นกัน
อ๋อนี่ไม่มีอะช่วงนี้เขาไม่
ตรงนี้ก็ห้าม
ห้ามไม่เข้ามา
แต่ตรงนี้ไม่น่าจะมีที่นั่งมั้งเนี่ย มีที่นั่งไหมฮะ
ไม่มันจะมีที่เหมือนกับที่เราบอกเลย ใช่ นี่ เขาห้ามไม่ให้เข้าไปในยิมโคโกย่ามันตาย
อ๋อ
ตาย
หรือนั่ง
นี่อย่างนี้ก็ได้
ไม่ได้
นี่ก็ได้ ด้านหลังก็มีเยอะนะมีหลายที่อยู่
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนี้เหรอนั่งได้
เดี๋ยวเข้าไปลึกเลยเดี๋ยวคนเยอะนะ
นั่งเหอะนั่งเลย ถูก บูชา พระสรีระของพระพุทธเจ้า อากาศ สุดยอด ที่ สถูปยังไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ หรือว่า เย็น สุดยอด บริเวณ สารมโนทยาน ศรีนารา ถูกปรินิพพาน มีประชาชน มีความ ที่มา สัมผัสก็ สามารถที่จะ มองเห็น สถูปปรินิพพานได้เลย อากาศเย็นมาก8 องศา